เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมกระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยไว้ด้วยนะคะ การที่เรายกเข่าชันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เราแบบ หาช่องทวารเราได้ง่ายขึ้นนะคะ บีบเข้าไปแล้ว ค่อยๆบีบนะคะ <laughs> รู้สึกยังไงเย็นๆก้นนะ <laughs> รู้สึกเย็นๆก้นนะ สวัสดีค่ะแหม่มเองนะคะ วันนี้แหม่มมีปัญหาอีกแล้วค่ะ สงสัยวันนี้คงจะต้องพึ่ง สิ่งนี้อีกแล้วค่ะคือขึ้นไปถ่ายมานะคะถ่ายไม่ออกเลยค่ะแล้วก็เบ่งจนเจ็บท้องไปหมดเลยแต่มีความรู้สึกว่ามันแบบ ยังออกมาไม่หมดยังคาราคาซังอยู่นะคะเพราะว่าแหม่มเนี่ยไปอยู่อีกบ้านนึงแล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาเป็นเวลาร่วม1สัปดาห์แล้วค่ะแล้วปวดท้องมากแล้วขึ้นไปถ่ายแล้วมันกับมันเป็นถ่ายแข็งแล้วมันก็ถ่ายออกมาไม่หมดมันออกมานิดเดียวนะคะวันนี้แหม่มก็คงต้องหันมาพึ่งยูนิซัน เพื่อนเลิฟเหมือนเดิมอันนี้เหมือนก็จะเป็นครั้งที่3แล้วใช่ไหมคะที่แหม่มใช้ยูนิซันสิ่งนี้นะคะค่ะเดี๋ยวแหม่มจะต้องใช้ยูนิซันแล้วนะคะเอ๊ะจะลืมวิธีใช้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวแหม่มจะลองนะคะ ลองดูตัวเองซิว่าจะลืมไหม ใช่ไหมไม่น่าลืมเนาะค่ะ ขั้นแรกก่อนเลยนะคะ แหม่มก็ฉีก ออกมานะคะ นี่นะคะสีนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มขอเอาไป ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แหม่มก็ได้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้แหม่มก็จะหักหัวนะคะออก หัวตรงนี้นะคะ จะหักออกไหมเนี่ย หักออกนะคะ แล้วทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คงจะต้องสวนเข้าไปทางทวารนะคะ แหม่มล้างมาแล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็จะต้องล้างมือเราให้สะอาดด้วยนะคะก่อนที่จะไปจับสิ่งของอะไรและในช่วงนี้ด้วยนะคะทีนี้ตอนที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยเขาให้เรารอจนกระทั่งเราแบบ ปวดในระลอกที่2ก่อนใช่ไหมคะรอบแรกเนี่ยให้เราแบบอดทนอดกลั้นเอาไว้ก่อนแต่ทีนี้สิแหม่มมีอาการแบบปวดท้องที่จะถ่ายอยู่แล้วอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงอะแล้วเดี๋ยวแหม่ม จะมารายงานผลให้ทราบอีกทีแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้แหม่มขอไปปฏิบัติตัวกับเพื่อนสุดที่เลิฟในครั้งที่3อันนี้ก่อนนะคะก็คือนอนตะแคงนะคะแล้วก็ยกเข่าข้างหนึ่งขึ้นมาชันขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะบีบเข้าไปนะคะแล้วก็รอนะแล้วเดี๋ยวแหม่มจะบีบนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมกระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยไว้ด้วยนะคะ เอานะอันนี้แหม่มนอนตะแคง จะฉี่ขึ้นมานะคะ หาช่องทวารตัวเอง ไม่เจอ การที่เรายกเข่าชันขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการทำให้เราแบบ หาช่องทวารเราได้ง่ายขึ้นนะคะ บีบเข้าไปแล้ว ค่อยๆบีบนะคะ <laughs> รู้สึกยังไงเย็นๆก้นนะ <laughs> รู้สึกเย็นๆก้นนะ อุ๊ยครั้งนี้นะคะ ไม่หกเลอะเทอะเหมือนตอนครั้งแรกๆที่แหม่มทำเลยอะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆชักออกเบาๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็รอเวลานะคะ แหม่มยังบีบไม่หมดเลยอะเหลืออีกครึ่งขวดอะ มันต้องบีบเข้าไปต่อไหมอะ หมดแล้วเนอะ ทีนี้ก็รอเวลา มันจะรอสักเท่าไหร่ดี มันเริ่มเข้าไปในท้องแล้วค่ะ มันก็ปึ๊บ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 อยู่ในท้อง เหงื่อไหลใครย้อยเลย ใช่อะไรนะคะ ขึ้นไปนั่งเบงอยู่ตั้งนานเลยอะ มีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะ <laughs> แต่จะลุกก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ ที่เขานี่มาคลัสเตอร์อยู่ตรงก้นเรานี่เองอะค่ะ ก็เลยแบบ เอายังไงดีอะ <laughs> เราจะลนทนไม่ไหวเราก็เลยต้องลุกนะคะ มานึกขึ้นได้ อ้าว เราก็มี ยาสวนทวารอยู่1หลอดนี่นา เดี๋ยวสงสัยคราวหลังจะต้องซื้อติดบ้านไว้แล้วล่ะค่ะ อันนี้แหม่มซื้อมาเอาไว้รีวิวครั้งที่แล้วอะนะคะ ก็ซื้อสามีซื้อมาให้ ครั้งแรกเลยอะซื้อมาหลอดเดียว แล้วพอครั้งที่2เนี่ยสามีซื้อมาให้2หลอด ก็เลยเหลืออยู่หลอดนึงนะคะ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าช้ากว่าครั้งแรกๆเลยอะ ทำไมก็ไม่รู้อะอย่างครั้งแรกเลยนะคะที่แหม่มใช้อะฉีดเข้าไปแป๊บหนึ่งนี่คือแบบปวดท้องแบบมวลท้องมากเลยนะแล้วแหม่มก็แบบรอสักพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะแต่อันนี้แบบยังไม่รู้สึกอะไรเลยอะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีอาการแบบปวดท้องที่จะถ่ายอยู่แล้วเราก็เลยยังแยกแยะไม่ออกหรือเปล่า <laughs> แต่มันก็ปวดท้องนะมันทรมานเหมือนกันนะ รอให้ยาเข้าไปทำปฏิกิริยา หน่อยนะคะ แต่ครั้งนี้นานจริงๆอะ เพราะว่าอุจจาระเนี่ยมันเป็นอุจจาระแข็งเลยอะ ก็สัปดาห์แล้วเนาะ ปกติถ้าคนเขาแบบ ช่วงแรกๆช่วงก็ไม่แรกสินะแหม่มจะเป็นคนถ่ายทุกวันเลยนะเพราะแหม่มเนี่ยตื่นเช้ามาแหม่มจะกินน้ำใช่ไหมคะแล้วก็จะกินกล้วยน้ำว้าเนี่ย2ลูก ก่อนเลยแล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปกินข้าวแหม่มจะถ่ายทุกวันเลยนะ หลังๆมานี้ไม่ค่อยแล้วอะ เหมือนกับบางทีกล้วยน้ำว้าก็หาซื้อไม่ได้ แล้วก็แบบ มันถ่ายยากขึ้นเลยอะไม่รู้จะทำยังไงอุ้ยตอนนี้แหม่มรู้สึกปวดท้องแล้วอะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะไปรอที่ห้องน้ำก่อนนะคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนที่แหม่มไปถ่ายนะคะมันมีน้ำออกมาค่ะแหม่มมีความรู้สึกว่าเหมือนมันอาจจะเข้าไปไม่ถึงข้างในท้องมั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอุจจาระพูดได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆไม่ว่าอะไรเนาะเพราะคนเข้ามาดูเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบ มีปัญหาเรื่องการ ถ่ายไม่ออกอยู่แล้วเนาะคงไม่ว่ากันเนาะถือว่าเป็นเรื่อง ไม่สุภาพเหรอไม่เนาะก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันเราอะนะคะคือเหมือนกับน้ำที่แหม่มบีบเข้าไปอะมันออกมาก่อนแหม่มก็ไม่แน่ใจอีกว่ามันเป็นน้ำที่แบบมันเหลือที่หลังแล้วแหม่มบีบเข้าไปหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าอุจจาระที่มันคาอยู่ที่ท้องแหม่มอะมันออกมาหมดเลยนะคะมันออกมาเป็น <laughs> ขอโทษนะคะมันเป็นอุจจาระที่มันเป็นก้อนอะคือโดยปกติถ้าเราไม่ถ่ายทุกวันอุจจาระมันก็จะเป็นก้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะมันออกมาเป็นก้อนค่ะ มันออกเป็นก้อนบุ้ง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 แล้วมันก็คือจบข่าวแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือแหม่มแบบ แหม่มเจ็บทวารมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าแหม่มไปเบ่งอ่ะใช่ไหมทำไมเราถึงไม่นึกถึงยาสวนทวารก่อนเนาะก็คือเรารู้สึกว่าปวดท้องอะแหม่มก็เลยไปเข้าห้องน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรู้สึกว่าอุ๊ยเรานั่งเบ่งนานเกินไปแล้วเฮ้ยเรามียาสวนทวารเหลืออยู่ดีกว่าก็เลยเอามาใช้ซะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ระยะเวลาสำหรับการรอเหรอมันก็อาจจะไม่แน่ไม่นอนเนาะเพราะทีนี้มันก็เอามาเป็นตัวที่วัดไม่ได้อะเพราะว่ามันมีอุจจาระที่มันมารอที่มันจะออกอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ออกไง เพื่อนๆเข้าใจใช่ป่ะ <laughs> อันนี้มันก็เป็นคลิปที่3นะคะที่แหม่มทำเกี่ยวกับเรื่องของยาสวนทวารนะคะก็หวังว่าจะเป็น เป็นบทความรู้ในเรื่องการแนะนำเพื่อนๆได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะลองใช้ก่อนหน้านี้นะคะมันมีอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของยาสวนทวารไปแล้ว2คลิปนะคะก็เป็นการแนะนำวิธีการใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูได้นะคะส่วนอันนี้ คลิปที่2กับที่3เนี่ยจะเป็นประสบการณ์ตรงเลยที่แบบใช้จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สิคลิปที่1ประสบการณ์ตรงนะใช้จริงค่ะแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิด อย่างครั้งนี้มันจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆอาจจะแบบประสบอยู่แบบครั้งนี้อยู่แบบอุ้ยปวดท้องมากเลยแบบถ่ายแล้วถ่ายไม่สุดอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะลองทำดูก็ได้ นะคะก็สำหรับเพื่อนที่ใช้แบบยาสวนทวารไปแล้วนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่กินยาถ่ายเข้าไปแล้วนะคะต้องรอระยะเวลาสักประมาณ3วันนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ถ่ายเป็นปกติเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะคะอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมวันรุ่งขึ้นวันอะไรทำไมเรายังไม่ถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าลำไส้ของเรามันก็เป็นขดๆอะไรอย่างนี้ของลำไส้ใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาเราถ่ายไปอ่ะของที่เรากินยาถ่ายยาสวนทวารเนี่ยยาพวกนี้มันจะไปเอาของที่มันตกค้างอยู่ออกมาจนเกลี้ยงแล้วทีนี้กว่ามันจะใช้เวลาถ่ายอีกก็อาจจะเป็นระยะเวลา3วันกว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอาจจะตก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 จนไปถึงท่อทวารนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะดูแบบนี้ค่ะ เหงื่อไหลไข้ย้อยเลยแบบ <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆรับชมรับฟังกันมาจนจบคลิปนี้นะคะมีอะไรที่ไม่สุภาพไปหรือว่าพูดจาผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะ หวังว่าจะไม่เจอเกี่ยวกับเรื่องของยาสวนทวารในคลิปที่4นะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ต้องรีบไปห้องน้ำแล้วล่ะทุกคน ไม่ไหวแล้ว ต้องรีบไปห้องน้ำแล้วล่ะทุกคน ไม่ไหวแล้ว ขึ้นชั้นบนดีกว่าจะได้แบบกำลังดี ไม่ต้องปิดประตูห้องน้ำบ้านนี้เป็นระบบเปิดเผยแง่ ตอนนี้เป็นถ่ายเหลวอ่ะ ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะคะ